สวัสดียามค่ำครับผม วันนี้ครับผมเมนูสุดยอดนะครับผม แกงปลาดุก เคยกินไหมครับผมนี่ ไม่ใช่ไผ่นะครับผม ไม่ใช่หน่อไผ่นะครับ อันนี้ ไอ้ยอดมะพร้าวครับผม จะเป็นแกงกะทินะครับผม มีพริกเหลืองแต่ว่าตำพริกเพิ่มครับผม ใช้พริกแกงปักษ์ใต้นะครับผม ก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ขาดได้คือกะปิแกงกะทินะครับผม ตบท้ายด้วยคุณตู่ครับผมถ้าเรียกอีตู่ไม่เพราะนะ <laughs> ไป เราไปลงมือทำกันเลย อันดับแรกนะครับผมต้องเคี่ยวกะทิให้เดือดครับผมใส่เกลือไปเล็กน้อยพอเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกแกงนะครับผม พอเดือดได้ที่เราก็ใส่พริกแกงครับผมแล้วก็ใส่กะปิลงไปด้วยนะครับผม พริกแกงสุกได้ที่เราก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ พอข่าตะไคร้สุกเราก็ใส่หางกะทิลงไปนะครับ ครับพอแกงเดือดปุ๊บเราก็จะใส่ยอดมะพร้าวลงไปนะครับ พอยอดมะพร้าวใกล้เริ่มสุกนะครับผมเราก็เติมรสดีชูรสน้ำปลูกน้ำปลาซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ ยอดมะพร้าวเริ่มสุก เราก็ใส่ปลาดุกลงไปนะครับ ตอนเราใส่ปลาดุกลงไปห้ามคนนะครับผมไม่งั้น จะคาวครับผมกลิ่นคาวปลาจะออกนะครับผม หอมหุยๆครับผมหอมเหมือนแกงปักใต้แหละครับผม ว้าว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 เหลืองอลามครับผมใกล้แล้วครับผม ไก่ฝันจะเป็นจริงของแซ่บดูสิครับเนื้อปลาดุกแน่นแน่นไอ้ยะอีกสักพักครับผม เสร็จสิ้นพิธีครับผมปิดท้ายแล้วครับผมปิดท้ายด้วยคุณตู่ครับผมคุณตู่หอมฟุยไปเราลองมาชิมกันครับผม มาครับมาลองชิมกันครับผม อันดับแรกลองชิมนี่ก่อนครับผม ยอดเผายอดเผา แซ่บครับผมแซ่บ รสชาติก็ เหมือนดอกไม้ครับแต่ว่ามันจะออกรสชาติหวานกว่านี้ มาต่อไปด้วย ปลาดุกดูสิ มันจะขนาดไหน ใส่คุณตู่ด้วยนะชิมคุณตู่ไปพร้อมกันเลยเนาะ จับนาด โอเคผ่านครับผมใช้ได้ ก็ขอตัวทานข้าวครับผม เสร็จแล้วก็จะไปตากผ้า งานบ้านหลาย กับข้าวต้องทำกินเอง หลับฝันดีครับผม บาย